อ้าวสวัสดีครับ นี่ คุณคุณคุณน้าท่านบอกว่าถูกเลขยังไม่ได้จ่าย ยังไม่ได้ตังค์ บอกถูกแล้วไม่ไม่รู้ไปซื้ออะไร ถูกตัวไหน ถูกตัวไหน ฮะ
ไม่ได้ตั้งก็ไม่เก็บ
เพิ่นอายกล้องไหมครับเพิ่นบอกว่าถูกศูนย์สี่นะครับ ถูกศูนย์สี่เงินยังไม่ได้เลย ไม่รู้ไปเอาเลขมาจากไหนก็เลยถามว่าเขาบอกว่าได้มาจากอาจารย์ม้วน อะได้มาจากอาจารย์ม้วนมันไหม
โอ้
อาจารย์ไหน
เดี๋ยวตาตัวนี้
เด็กดอนปูตา ดอนปูตาอยู่ไหน
อืมแถวสารคาม
ดอนปูตัวดอนปูตาที่สารคามนะครับดอนปูตาที่สารคาม ได้มาศูนย์สี่ตัวเดียวเลยน่ะ
อืม
ไปทำยังไงเอา
ก็นอนอยู่นั่นว่า
ไปนอนแล้วฝัน อ๋อไปนอนแล้วฝันฝันฝันว่าอย่างไรบอกได้ไหมครับ
เขาบอกกับที่
ฝันว่ามาบอกศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สี่เลย
อืม
ป้าเจ้ากินเขาวก็อะไรคือฝันดีเถอะคือฝันแม่นเถอะ ฝันว่าปู่ตามาบอกตัวเดียวเลยนะครับสี่ศูนย์ศูนย์สี่เลยซื้อปั้งเดียวถูกเลย เหลือเชื่อ งวดนี้ฝันยัง
บอ
ฮะ
บอ
งวดนี้งวดนี้งวดนี้คุณพี่คิดว่าตัวไหนจะมา
ใครรู้ใครใครรู้เขาเรียกเนาะ
เอาก็ไม่ก็ไม่รู้อยู่แต่ว่าคิดคิดส่วนตัวนะผมผมอยากถามคนที่ถูกนะว่าท่านเป็นคนอายกล้องนะครับเป็นคนอายกล้องมากเลยขนาดว่าผมคุยอยู่นี่ยังต้องหลบหน้าเลยไม่เห็นหน้าหรอกคิดว่างวดนี้หลักไหนมา
ใครไม่รู้เนาะได้สึกตัว
หลักไหนมา
ใครไม่รู้เนาะ
เอา ฝันได้สี่ศูนย์ศูนย์สี่แล้วคิดว่าหลักไหนมาอีกงวดนี้
เออใครรู้เนาะ
ยัง
ดูกัน
ยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้ แต่ว่าถูกถูกเท่าไหร่นะ
ร้อยนึงว่า
ถูกหนึ่งร้อยบาทนะครับถูกหนึ่งร้อยบาท ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งหนึ่งร้อยบาทนี่มันก็ได้เท่าไหร่ ไม่รู้ไปซื้อเลขอะไรบอกว่ายังไม่ได้เงินนะครับ <laughs> โดนโกงหรือเปล่า พี่บอกผมสักนิดสิอย่าอายกล้องอย่าอายกล้องไม่ต้องหันหน้ามาก็ได้ งวดนี้ฝันยัง
ยังยัง
ยังไม่ฝันใช่ไหมครับแต่ผมทราบข่าวว่าอาจารย์ม้วนนี่เก่งเลขได้นะ
เออมันอยู่ตรงนั้นเขาเอาผ้าจาง
อาจารย์ม้วนนะครับเดี๋ยวเราไปตามอาจารย์ม้วนนะครับแต่ว่าผมทราบข่าวมาว่าอาจารย์ม้วนนี่เก่งเลขนะครับงวดที่แล้วนะครับ ได้ เจ็ดสี่ศูนย์นะครับเจ็ดสี่ศูนย์หรือแปดสี่ศูนย์แต่ว่าคนตัดเล่นกันสี่ศูนย์นะครับถูกกันแทบยกหมู่บ้านเลยนะครับถูกกันยกหมู่บ้านเลยเดี๋ยว เราจะไปตามหาอาจารย์ม้วนนะครับคนที่เก่งเลขได้ว่างวดนี้ เขาได้ตัวไหนแต่ผมย้ำนะครับย้ำว่ามันเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมแนะนำนะครับว่าทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับให้ ไปดูหลายๆที่นะครับไปดูหลายๆที่ไม่จำเป็นต้องดูที่ช่องผมช่องเดียวนะครับไม่ใช่ว่าผมบอกว่าเลขตัวนี้มาก็จะไปซื้อตัวนี้เลยเวลาไม่ถูกมาเดี๋ยวเดี๋ยวจะว่ากันนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเองผมก็ซื้อเหมือนกันนะครับสำหรับงวดนี้ ตัวเด็ด ตัวดีตัวแรงตัวไหนมาแรงเดี๋ยวเรา จะไปถาม อาจารย์ม้วน พี่รู้รู้จักอาจารย์ม้วนใช่ไหมครับ รู้จักอาจารย์ม้วนอยู่ใช่ไหมครับ
เออเอารู้รู้กัน
รู้รู้อาจารย์อาจารย์ม้วนอยู่อยู่บ้านเดียวกันใช่ไหม
เออไปไปหุ่นหาเขาอยู่เลย
อาจารย์ม้วนอยู่บ้านเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ คุณพี่ท่านอายกล้องนะครับ เป็นคนที่ไม่ชอบไม่ชอบกล้องนะครับ ก็เลยไม่เป็นไรนะครับ แต่บอกว่างวดที่แล้วถูกหนึ่งร้อยบาท แต่ว่าเงินยังไม่ได้เนาะก็สงสารเนาะดูมานอนเงาเงาๆยังไงก็ไม่รู้นี่ นะนอนเหงาอากาศมันก็หนาวหนาวๆนะครับ ถูกเลขเงินก็ไม่ได้อีก โดนโกงอีกนะครับ เขาเพิ่งให้มาครึ่งเดียวนะครับ เพิ่งให้มาครึ่งเดียวไม่รู้ไปซื้ออะไรเนี่ยงวดนี้ก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะได้ตัวไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพี่ก็ได้ตัวไหนเดี๋ยวผมจะไปแอบถามมาให้นะครับ ว่าได้ตัวไหน แต่ตอนนี้ เราไปถามหาอาจารย์ม้วนนะครับ อาจารย์ม้วนซึ่งเป็นคนเก่งเลขนะครับ เก่งเลขได้เขาถูกกันสองงวดซ้อนแล้วเดี๋ยวเราไปตามดูกันว่างวดนี้อาจารย์ม้วนจะได้ตัวไหน เดี๋ยวเราไปตามกัน
ยังว่ากูออกตะละตัก
เอ๊ะ
<laughs> นู่นยายของอยู่นะ
เอ๊ะนี่นี่นี่
ไม่เคยได้ออกไม่เคยรู้ไม่เคยเลขไม่รู้อะไรไม่สนใจอะไร
เออ แค่คิดไปเอาตัวไหนยังมาท่านหูเลยตัวหมดนี่
งวดที่แล้วเขาเอามาจากไหนนะเลขน่ะให้ผมถามมึงดู
บอกว่าอันไหน
งวดที่แล้วที่เขาถูกกันหลายๆนี่
หมดตรงไหน
วังสุโขนวังตรงไหน
งวดเมื่อวานนี่ไหม
โอ้
หมดหมู่บ้านกันยังว่าได้พอค่ะไอ้โธ่
บอกว่าเขาเก่งเก่า
แต่ตาน้อย
เก่งกระตะน้อยเหล็กตะน้อย
ร้านตาน้อยเลย
สองกำลังถูกสองงวดนี่เลยตะค่ำน่ะสองร้อย
น้อยเครียดน่ะ
สองร้อย
ตะค่ำน่ะ ค่ำหน้าน่ะ
มันได้โต๊ะมันไปนะ
เลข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 เขาจะเก่งเก่งช่วงวันไหนวะ
เลยก็เก่ง
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเก่งได้จังงวดเหรอ
ถามเลยกำลังสอง
สอง สอง
ก็เราลอง
สองงวดนี่
ถามตะงตะหน่อยอย่างที่รู้เขาเป็นเขาเก่ง
ไปถามตาน้อยตาน้อยเครียดนะน่ะ
ถามตะหน่อยอย่ามาเก่งโอ้ยอย่ามาถามเองเลยเองไม่รู้ดอก
โอ้แต่ว่ารู้ถูกน้ำเข้าไหมนี่
แล้วก็ได้สี่สิบบาทห้าสิบนั่นน่ะน่ะคนเหล็กมาน่ะไปเลยน่ะทำคนเลย
หนูเด้หนูเด้ดูใต้หนูเด้
ไป
ก็ค่อยถูก
กำลังมา
เออน่ะ
เออ
ก็ได้จริงๆน่ะ
แต่ว่าแต่เขาถูกกันหลายนี่ผมได้ยินข่าวว่าถูกหลาย
ก็ไม่ได้ดอกเหล็กมันตัวเดียวมันก็เลยกลับไปกลับมา
ไม่แม่นเขาซื้อหลายอยู่แต่เขาไม่คุ้มซื้อบนออกล่างนี่นะ
อ๋อ
เออ แต่ว่าถูกทุกงวดเขา
บอกว่า เลขนั้นเขาว่ามาให้อันนั้นดอกเลยไอ้เขาเก่งเขาว่าเขาว่ามาให้ไอ้คูณนะ มันมันจะออกมาธรรมดาธรรมดา
ตรงเลย
อ๋อตรงเลย
เออ
อันนี้เป็นเลขสูตรเลยแต่ว่าเก่งได้สี่ศูนย์เลยนี่
ไม่แม่นหรอมั้ง
นี่เป็ด เป็ดเป็ดศูนย์สี่ป่ะ
นี่เลขเข้านี่
ไปดูแปดศูนย์สี่
นี่เลขเข้านี่นี่
เหล็กเขาหลายตัวตัว
นี่เลขเข้านี่
โอ
มาท่าน้น่ะอีกพันมาให้ไปเอาเงินอยู่ทางมาได้ไป
เดี๋ยวมากินเบียร์น่ะคนไหนก็ได้
อ๋อนี่นะครับเลขเขาเก่งเขาได้อย่างนี้เลยนะ
เออแต่ว่าเลขไอ้
เออ
มันเลขสามตัวนะมันมันหาหาอย่างนั่นนะเลขสามตัวมันมีอยู่ห้าชุดอย่างนี้นะแต่ว่าอันนี้ชักชักไอ้หางชุดเลยนี่ ชักหางชุด
อืมเลขเขาเก่งได้สำนี่
เลขเขาเก่ง
หกสี่หกหนึ่งห้าหนึ่ง
แต่ไปเก็บใบเลี้ยงเต็มกระจาดเลยไม่ตะยุ่ง
เลขเขานมูนี่นะมันสามตัวได้แต่ว่าเองดึงดึงหางมันเข้าใจไหมดึงหางมัน
แต่สู้ก็เลี้ยงแบบต้นนี้ไม่ทันเลี้ยงแต่น้ำบานน่ะเลี้ยง
เออดึงหางมัน
อืม
อันนี้ไปจับมาก็รถรถรถ
ไอ้ต้นไอ้ไอ้ไอ้สมจิตให้ค่ะว่าจะเก็บมาให้อาจารย์มันไม่ได้เก็บลูกเต็มต้นอยู่
นี่ได้เงินมาจากมาให้เขานี่อู้นี่หายไปมัน ถ้ามันถูกเลข
ประมาณ
สมจิตมัน
มันก็มาให้เขาไปจะสอง
นี้เจ็บตรงที่
เปรี้ยวเออ
ร้อย
แต่แล้วของเปรี้ยวมันเป็นของเปรี้ยวนะ
อืม
เองว่าเก่งให้ด้วยเอง
เต็มต้นรถได้เลี้ยงเยอะ
แล้วดูเจ้าของเขามีไร
อ๋อเลขเก่งได้สี่ศูนย์
เลขเก่งเขา
คูณอันว่าคูณนี่เขาจะ
ซื้อสี่ศูนย์ห้าร้อย
ถ้าว่าสี่ศูนย์ห้าร้อยแล้วมันไม่ได้เงิน
เป็นบนน่ะบ่ได้เป็นล่าง
ยายคุ้มก็ห้าร้อยไม่ได้เงินพอก็ไอ้โชคก็ห้าร้อยไม่ได้เงินเออ
อ๋อ อ๋อนะครับที่ อันนี้เราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับซื้อสี่ศูนย์ ซื้อสี่ศูนย์ สี่ศูนย์มันออก
รู้ได้เงินอีกแล้ววันนี้
<laughs> ซื้อสี่ศูนย์มันออก รางวัลที่หนึ่งอีก <laughs> เขากี่เขาจะได้อีกประมาณวันไหนนี่ผมจะมาตาม
ไม่รู้จะมาถามเลย
ก็ไม่รู้ก็ยังว่าถามหมู่นี่ไม่รู้หรอกเขาซื้อบัตรเลขออก
เขาเก่งสามคน
ถามตาน้อย
เลยเด้
แต่ถามคนหนึ่ง
ก็ยังว่าถามตาน้อย
เขาซื้อบัตร
เพราะว่าถามแต่หน่อย
ตาน้อยเขาไปจริงแล้ววันวัน
อืม
แต่หน่อยเขาไปเก่ง
ถูกมาแล้วสองงวด
สองหมดนี่บางทีคนเขาเป็นตัวสามตัวนะ แต่ว่าพอใครถูกนะไปเก่งจังไปทำหักไปไม่ได้ทั้งสองหมดเมื่อกี้นะห้าร้อยแต่ว่ามันไม่ได้มันเคยได้มันก็ไป
อ๋อ
มันออกกันนั่นเนาะ ก็ไปซื้อบนนะ
พอได้ยินข่าวเขาว่าถูกหักในหมู่บ้านคนถูกหลายนี่
เออถูกหลายอยู่แต่ว่าถูกคนละนิด
ไม่ไรเดี๋ยวถูกยายแปะยายโปะยายโลยายแปะกับอักเล็กก็กันนั่นแหละ
อย่ารู้เขาว่าเขาบ่ซื้อใช่ไหมขนาดไปซื้อ
ได้ยายโลก็ได้ยายแปะก็ได้คนละสิบบาทเออ
สิบไปยี่สิบเอาเป็นว่า
เออสิบเอ็งซื้อสิบก็ได้
เป็นหลักเป็นบน
เออ
ยี่สิบจังงี้น่ะ
เออเขาได้
อ๋อ
ถ้ามันได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ยี่สิบ ยายแปะยายโลเองยายชอก็ได้
เลขที่บาท
นะครับ
เมื่อทุกคนนั่นแหละ
เลขเก่งเลขเก่งนะครับเดี๋ยวถ้าได้ตัวไหนได้ผมจะตามให้นะครับอาจารย์เด็ดอาจารย์ดังนะครับ จังน้อยเนี่ย ไหนเขางวดที่แล้วเขาได้แปดสี่ศูนย์คนถูกงวดบ้าน
เบิดบ้านเลยเขาเขาตัดหางมันนั่นแหล้วครับ
สี่ศูนย์ ตันหาง
สี่ศูนย์ศูนย์สี่เต็มสองเครื่องเลยสองกงกงเลย
งวดนี้ได้ตัวไหนงวดนี้
วันนี้
คิดว่า
ได้แล้วแต่ว่าคิดว่าใจเย็น
นิดเดียวเอาตัวเดียวนิด
เอาเข้าเข้านิดนึงอ่ะคือสี่หกหกสี่ครับเท่านั้นละ
สี่หกหกสี่
ฟันธงเลย
ฟันธงเลย
ครับ
ไม่ออกจากที่เนาะ
โอ้คนถูกงวดบ้านเขาได้ข่าวว่าเขาซื้อคนละห้าร้อยหกร้อยถูกกันเซล
เด็กงาม
มาทางนี้มาตามกูนี่
หกสี่หกสี่กับหนึ่งเก้า
งวดนี้นะ
ฝากน้ำเออฝากน้ำหนึ่งเก้า
โอ้หกสี่ก็หนึ่งก็
โอ้หนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งหก
หกสี่
กับหนึ่งหก
หกสี่ก็หนึ่งหก
เออเท่านั้นละหกสี่สี่หกเนี่ย้
โอ
คิดว่ามันจะมาสี่หกมากกว่า
คิดว่างวดนี้นะ
อืม จัดเลยจัดเลยเต็มเลย
จัดเลยอาจารย์
เอาแค่สองตัวพ่อไปสองสามตัวไม่ถูกยาก
ถูกยากเนาะ
สองตัวสี่หกหกสี่พอเลย
โอ้นี่อาจารย์ม้วนนะครับอาจารย์ม้วนงวดที่แล้ว สี่ศูนย์นี่คนถูกกันเกือบทั้งหมู่บ้านเลยนะครับนี่อยู่บ้านนี่
เดี๋ยวเช็คเงินรถไถก่อน
งวด อ๋อ
อ่ะจบข่าวเด้อ
ครับครับขอบคุณครับงวดนี้ฟันสี่หกล้านเปอร์เซ็นต์